สวัสดีครับเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วในชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ป .หนึ่ง นะครับ กับคุณครูนพรัตน์งอนจำปาหรือคุณครูน้ำนะครับ จากครั้งที่แล้วเราได้เรียนออนไลน์ไป เด็กๆจำได้ไหมว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างแล้วครับ ครับ เราเรียนในเรื่องหน้าที่ของอวัยวะ และเด็กๆจำได้ไหมว่าอวัยวะแต่ละส่วนทำหน้าที่แตกต่างกันอย่างไร อ่ะ ใครจำได้บ้างนะครับ แสดงว่าคนนั้นเก่งมากแล้วนะครับ แต่ถ้าคนไหนยังจำไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร วันนี้นะครับ คุณครูจะขอทบทวนอีกครั้งหนึ่ง และจะพานักเรียนทำกิจกรรมลงในแบบฝึกหัด วิชาวิทยาศาสตร์ป .หนึ่ง เล่มหนึ่งครับ หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ป .หนึ่ง มีทั้งหมดสี่เล่มด้วยกันนะครับ แบ่งออกเป็นหนังสือเรียนสองเล่ม และแบบฝึกหัดอีกสองเล่ม กรอบภาพสีแดงนะครับ ที่มีรูปดอกทานตะวันเป็นสัญลักษณ์ เราจะใช้เรียนเทอมที่หนึ่งนะครับ ในกรอบภาพสีแดงด้านซ้ายมือของนักเรียนนะครับ จะเป็นเล่มหนังสือเรียน ส่วนขวามือของนักเรียนนะครับ จะเป็นเล่มแบบฝึกหัด ในกรอบภาพสีแดงกรอบภาพที่สองนะครับ ซ้ายมือนะครับ จะเป็นเล่มหนังสือเรียน ส่วนขวามือของนักเรียนจะเป็นเล่มแบบฝึกหัด เราจะใช้เรียนเทอมสองกันครับ เด็กๆพร้อมยังครับ เรามาเรียนรู้กันเลยดีกว่า เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องหน้าที่ของอวัยวะ คนเรามีอวัยวะที่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะภายนอกหรืออวัยวะภายใน ทุกส่วนในร่างกายของเรามีความสำคัญเท่าๆกันนะครับ หน้าที่ของอวัยวะภายนอก Eye ตา ทำหน้าที่ใช้มองดูสิ่งต่างๆ Ear หู ทำหน้าที่ใช้ฟังเสียงต่างๆ Nose จมูก ทำหน้าที่ใช้หายใจและดมกลิ่น Mouth ปาก ทำหน้าที่ใช้พูดและกินอาหาร Arm and hand แขนและมือ ทำหน้าที่ใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆ Leg and foot ขาและเท้า ทำหน้าที่ใช้เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวเรา หน้าที่ของอวัยวะภายใน Brain สมอง ทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย Heart หัวใจ ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปยังอวัยวะต่างๆ Lung ปอด ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ Stomach กระเพาะอาหาร ทำหน้าที่คลุกเคล้าและย่อยอาหาร Intestines ลำไส้ ทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมอาหาร สุดท้ายก็มาถึงกิจกรรมหลังเรียนนะครับคำสั่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มหนึ่งนะครับหน้าสิบและหน้าสิบเอ็ดจำนวนสองหน้า หนังสือที่เราใช้นะครับจะมี รูปหน้าตาดอกทานตะวันนะครับตามภาพข้างล่างนะครับเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับให้ถ่ายรูปแบบฝึกหัดโน้ตชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่มาด้วยนะครับขอบคุณครับ เด็กๆพร้อมกันหรือยังครับเรามาทำกิจกรรมหลังเรียนพร้อมกับคุณครูเลยดีกว่านะครับเด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดที่มีรูปดอกทานตะวันนะครับเปิดไปหน้าสิบและหน้าสิบเอ็ดครับ กิจกรรมหนูตอบได้ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่หน้าที่ของอวัยวะกับภาพอวัยวะให้สัมพันธ์กันข้อที่หนึ่งฟังเสียงต่างๆคู่กับภาพ หู ข้อที่สองยืนเดินวิ่ง คู่กับภาพ ขาและเท้าข้อที่สามดมกลิ่น คู่กับภาพ จมูก ข้อที่สี่มองดูสิ่งต่างๆคู่กับภาพ ตา ข้อที่ห้าหยิบจับสิ่งของคู่กับภาพ แขนและมือ ข้อที่หก พูดและกินอาหารคู่กับภาพ ปากนะครับ เด็กๆไปดูข้อที่สองใหญ่ครับคำถามถามว่าถ้านักเรียนต้องการสังเกตลักษณะของพื้นผิวโต๊ะนักเรียนควรจะเลือกใช้อวัยวะ ภายนอกส่วนใดในการสังเกตเพราะอะไรด้วย คำตอบก็คือถ้าเราจะมองพื้นโต๊ะนะครับเราต้องใช้อะไรลูกคำว่ามอง ใช้ตานะครับและถ้าเราจะสัมผัส นะครับเราต้องใช้มือคำตอบก็คือก็ใช้ตาและมือเพราะตาทำหน้าที่มองเห็นพื้นผิวโต๊ะส่วนมือนะครับเราใช้ในการสัมผัสโต๊ะนะครับทำให้เราทราบลักษณะพื้นผิวโต๊ะได้นั่นเอง กิจกรรมหน้าที่สิบเอ็ดนะครับข้อสามใหญ่คำถามถามว่า ให้นักเรียนดูภาพแล้วบอกชื่ออวัยวะที่ใช้ทำกิจกรรม ข้อที่หนึ่ง เราใช้อวัยวะอะไรในการกินข้าวผัดลูก คำตอบก็คือ ปากนั่นเอง ต่อไปข้อที่สอง เราใช้อะไรในการดูโทรทัศน์ครับ คำตอบก็คือ ตานะครับ ต่อไปข้อที่สามเราใช้อวัยวะอะไรในการฟังวิทยุครับ คำตอบก็คือ หูนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่ครับ เราใช้อวัยวะอะไรในการหยิบดินสอครับ คำตอบก็คือ มือนั่นเอง เด็กๆไปดูกิจกรรมข้อที่สี่กันต่อนะครับ คำถามถามว่า ดวงตาของเราทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ ดวงตาจึงเป็นอวัยวะ ภายนอกที่สำคัญที่สุด นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ เพราะอะไร คำถามนะครับ ถาม ว่านักเรียนเห็นด้วยหรือไม่กับเพราะอะไรเขาถามสองเหตุผลนะครับ ถามสองข้อ นักเรียนสามารถตอบได้ทั้งสองข้อเลยนะครับ อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับ ไม่มีข้อผิดนะครับ เห็นด้วยก็เพราะว่า ดวงตาทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ บางคนก็อาจจะคิดว่าดวงตาสำคัญที่สุดนะครับ ก็เลยเลือกตอบเห็นด้วย แต่บางคนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยก็เพราะว่าในร่างกายของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะภายในหรืออวัยวะภายนอกนะครับ ทุกส่วนในร่างกายมีความสำคัญเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องทำงานร่วมกันนะครับ นี่คือเหตุผลข้อที่สอง นะครับ เด็กๆเลือกตอบข้อไหนข้อหนึ่งก็ได้นะครับ หรือทำทั้งสองข้อเลยยิ่งดีนะครับ สุดท้ายก็จบลงไปแล้วนะครับ กิจกรรมหลังเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับ โน้ตชื่อนามสกุลชั้นเลขที่มาด้วยนะครับ ส่งกับครูประจำชั้นมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ